เรื่องคณะกรรมการประสานงานสภานะครับ มาเรื่องต่อไปนะครับ คือเรื่องผู้ช่วยสสนะครับ ก็อันนี้ผมก็ไปเอามาข้อมูลมาสรุปให้ฟังนะครับ จากข้อบังคับของสภาไอ้หลักเกณฑ์ของสภาในการตั้งนะครับ ก็ 8 คนเนาะท่านมี
ท่านเหลือลงพื้นที่สำหรับสสเขตโดยเฉพาะที่อยู่ในภูมิลำเนาที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครเนี่ยท่านเหลือแค่เสาร์อาทิตย์ ดังนั้นการที่ท่านต้องตัดสินใจให้ดีนะว่าท่านจะมาเป็นวิปหรือไม่ เพราะถ้าท่านไม่ใช่วิปท่านไม่ต้องมากรุงเทพมหานครในวันจันทร์ท่านมาวันอังคารยังทัน
ช่วยหาข้อมูลช่วยเตรียมการอภิปรายช่วยหาข้อมูลเพื่อการเสนอญัตติเสนอกฎหมายต่างๆนะครับ นี่ควรจะเป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวเนาะ ส่วนผู้ชำผู้ช่วย
สส ล็อกเวลาไว้เลยครับนะครับ ขอความร่วมมือว่าการประชุมสสคือ first priority สำหรับท่าน นะไม่งั้นเราไม่มีความเป็นพรรคนะครับมันคือที่ประชุมที่เราจะมาแลกเปลี่ยนการพูดคุยกันนะครับท่านก็ต้องพูดให้ ประธานวิปก็ดีหรือตัวแทนครม.พรรคก็ดีนะครับที่จะมาร่วมประชุมได้รับทราบเรื่องต่างๆเนาะทาง พรรคทางวิปเองทางประธานวิปเองทางหัวหน้าพรรคเองจะมีอะไรชี้แจงก็แจ้งในที่ประชุมเนาะตอนรอบที่แล้วตอนอนาคตใหม่เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่คนที่เขาเรียกว่า
ที่นี่ภายใน 3 วันนี้นะครับ กรอกข้อมูลมาให้เลยนะครับ เป็นการกรอกข้อมูลที่จะบอกเลยว่า
เรื่องคณะกรรมการประสานงานสภานะครับ มาเรื่องต่อไปนะครับ คือเรื่องผู้ช่วยสสนะครับ ก็อันนี้ผมก็ไปเอามาข้อมูลมาสรุปให้ฟังนะครับ จากข้อบังคับของสภาไอ้หลักเกณฑ์ของสภาในการตั้งนะครับ ก็ 8 คนเนาะท่านมีเหลือลงพื้นที่สำหรับสสเขตโดยเฉพาะที่อยู่ในภูมิลำเนาที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครเนี่ยท่านเหลือแค่เสาร์อาทิตย์
ท่าน
ดังนั้นการที่ท่านต้องตัดสินใจให้ดีนะว่าท่านจะมาเป็นวิปหรือไม่ เพราะถ้าท่านไม่ใช่วิปท่านไม่ต้องมากรุงเทพมหานครในวันจันทร์ท่านมาวันอังคารยังทัน
ช่วยหาข้อมูลช่วยเตรียมการอภิปรายช่วยหาข้อมูลเพื่อการเสนอญัตติเสนอกฎหมายต่างๆนะครับ นี่ควรจะเป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวเนาะ ส่วนผู้ชำผู้ช่วย